สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้พี่แมวจะมานำเสนอ สบู่สูตรขิงนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำผึ้ง แล้วก็เพิ่มเมนทอล อีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่อากาศร้อนนะคะตอนนี้อากาศร้อนพี่แมวก็เลยอยากจะให้สบู่ที่เราทำใช้เองในวันนี้มีฤทธิ์ในการ ฆ่าเชื้อแล้วก็ดับกลิ่นเหงื่อใครนะคะแล้วก็เพิ่มเมนทอลเพื่อให้การอาบน้ำรู้สึกเย็นสบาย ก็ใช้ขิงที่เราหาซื้อ ได้ทั่วๆไปเนี่ยนะคะปอก ล้างก่อนล้างแล้วก็ปอกทำความสะอาด แล้วก็เอาไปปั่นนะคะ เพื่อที่จะคั้นเอาน้ำของขิงออกมาใช้ในการใส่สบู่นะคะ วันนี้สบู่พี่แมวจะทำขนาด500 กรัมค่ะ เพราะฉะนั้นขิงที่เราใช้ในการทำสบู่พี่แมวก็กะว่าจะใช้ประมาณสัก หัวขนาดกลางนะคะ เพื่อให้ได้น้ำขิง พอในการใส่ สบู่สักราวๆประมาณพี่แมวจะใส่น้ำขิงประมาณสัก3ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เราก็หั่นขิงแล้วก็เอาไปปั่นกันนะคะ ขิงที่เราเอาไปปั่นนะคะก็ คิดว่ากะปริมาณว่าให้เราได้น้ำขิงประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะคะเพราะว่าเราจะทำ สบู่ที่ปริมาณ500 กรัมนะคะ วันนี้พี่แมวใช้เบสใสอย่างเดียวนะคะ เวลาเราปั่นขิงเราไม่ต้องใส่น้ำลงไปนะคะเพราะว่าพี่แมวไม่ต้องการให้มีน้ำปริมาณของน้ำลงไปในสบู่ที่เราทำเยอะนะคะ เพื่อที่ช่วยในเรื่องของการ ปนเปื้อน แล้วก็ทำให้สบู่ของเราอายุยาวขึ้นกว่าการที่เราใส่น้ำลงไปปั่น ค่ะ เราก็ได้น้ำขิงออกมาประมาณนี้นะคะให้ได้ประมาณ3ช้อนโต๊ะ ก่อนที่เราจะไปละลายเบสนะคะพี่แมวจะผสมเมนทอลกับ น้ำหอมทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ โดยพี่แมวจะใช้ เมนทอลเนี่ยประมาณสัก1ช้อนชาค่ะ แล้วก็พี่แมวจะใช้ หัวน้ำหอมนะคะ ที่เรา จะผสม ในสบู่ของเราวันนี้ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าเรา ผสมเอาไว้ก่อนเพราะว่าเราจะได้ให้ เมนทอลกับน้ำหอมเนี่ยละลายเข้าไปอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ ถ้าใครจะใช้วิธีบดเมนทอลให้เป็นผงละเอียดก็จะดีหน่อยนะคะจะได้ละลายง่ายๆอันนี้พี่แมวใส่ลงไปทั้งแท่งเลยก็จะละลายช้านิดนึง ก็เลย ละลายกับน้ำหอมทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปละลายเบสค่ะทีนี้ วันนี้พี่แมวจะใช้เบสใส500 กรัมใช่ไหมคะก็จะใส่น้ำ ขิงนะคะประมาณ3ช้อนโต๊ะ จะได้สีของขิง เป็นเหลืองนวลๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะแล้วก็ มีความสงสัยเกี่ยวกับ ว่าเบสสบู่คืออะไร เบสกลีเซอรีนกับกลีเซอรีน น้ำเหมือนกันไหม พี่แมวคิดว่าพี่แมวจะทำ เป็น ความรู้เริ่มต้นสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำสบู่นะคะ ก็จะเป็นความรู้ที่ เราอาจจะต้องทำความเข้าใจกับมันพี่แมวก็เลยจะ ทยอยทำเป็นแต่ละ EP เกี่ยวกับเรื่อง ว่าเบสสบู่คืออะไร เบสกลีเซอรีนคืออะไรกลีเซอรีนน้ำเป็นยังไง หรือว่าเคล็ดลับอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ คิดว่าจะแยกทำเป็น ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการทำสบู่ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม แล้วก็รอ รับชมกันด้วยนะคะ หลังจากที่พี่แมวใส่ ขิงน้ำขิงลงไปเรียบร้อยแล้ว3ช้อนโต๊ะนะคะ ก็คนให้ความร้อน ลด ลงไปเพื่อที่จะได้เตรียมในการใส่น้ำหอมนะคะ สำหรับ เบส500 กรัมวันนี้พี่แมวจะใช้ น้ำผึ้งสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนเนาะ ก็ ไม่ต้องให้ มันมีใส่น้ำผึ้งมากเกินไป น้ำผึ้งที่ใส่ก็เป็นช่วยในเรื่อง ความชุ่มชื้นนะคะ ให้ผิวของเราชุ่มชื้น น้ำผึ้งใช้ชนิดไหนก็ได้แบบไหนก็ได้ที่เราหาได้สะดวก หลังจากที่ใส่ น้ำผึ้งลงไปแล้ว พี่แมวก็จะ ใส่น้ำหอมที่เราละลายกับ เมนทอลเอาไว้นะคะ น้ำหอมที่พี่แมวใช้ในวันนี้เป็นกลิ่นว่านหางจระเข้นะคะ หรือใครมีกลิ่นขิงอยากจะใช้กลิ่นขิงก็ได้ค่ะ ก็จะได้ความรู้สึกว่ามันเป็นขิงขิง แต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นขิงก็หาน้ำหอมกลิ่นอื่น ที่เราชอบเวลาอาบน้ำเราก็จะได้รู้สึกว่าเราใช้สบู่ กลิ่นที่เราชอบนะคะ ค่ะ พี่แมวก็คนให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมเทลงพิมพ์กันเลยค่ะ ปริมาณที่เราเทลงพิมพ์ จำนวนก้อนที่ได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของคนที่เทลงไปด้วยนะคะ ในแต่ละครั้งแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา ใส่อะไรเท่าไหร่ลงไปในเบสสบู่ที่เราทำ ก็ เสร็จแล้วค่ะรอสบู่เซ็ตตัวแล้วมาแกะดูกันดูค่ะ ถึงเวลาแกะสบู่กันแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าสีสันจะออกกันมาแบบไหน นี่สีสันน่าใช้มากเลย สบู่ที่พี่แมวทำในวันนี้นะคะก็จะเป็นสูตรขิง น้ำผึ้งแล้วก็ผสมเมนทอลนะคะ พี่แมวใช้เบส500 กรัม ใส่ น้ำขิงสดที่เราคั้นนะคะ3ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ รวมทั้งพี่แมวละลาย เมนทอล1ช้อนชาผสมกับน้ำหอม ครึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อที่จะใส่ลงไปในเบสสบู่ ที่เราทำนะคะ ก็สูตรตามนั้นแล้วก็นี่คือสบู่ที่ออกมา ก็จะได้สีนี้นะคะ สบู่สีสันออกมาสวยงามนะคะ หวังว่าสูตรนี้คงจะทำให้ ทุกคนอาบน้ำด้วยความ เพลิดเพลินในหน้าร้อนนี้นะคะ ของเติมแต่งที่เราใช้หาได้ง่ายค่ะ แล้วก็ได้คุณประโยชน์ อันนี้ที่ทำออกมาก็ได้ประมาณ10ก้อนนะคะ เบส500 กรัม หวังว่าคลิปนี้ของพี่แมวจะทำให้เพื่อนๆทุกคนสามารถทำตามกันได้ แล้วก็น่าจะชอบสูตรที่พี่แมวนำเสนอนะคะ คลิปนี้พี่แมวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ